เบื่อชานมไข่มุกลองมาทำโยเกิร์ตไข่มุกบุกกันค่ะ แถมกินแล้วไม่ต้องกลัวอ้วนเลยนะคะ เมนูนี้กินแล้วย่อยง่ายสบายพุง แทนขนมหวานได้เลยค่ะ ขั้นแรกเราก็จะนำโยเกิร์ตเนื้อเข้มข้นสูตรนี้เป็นสูตรพิเศษค่ะ สูตรเจวีแกนไม่มีนมวัวนะคะ กินแล้วก็ยิ่งย่อยดีค่ะ แถมมีโปรตีนสูงด้วย เราก็จะตักมาใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็ปาดให้เนียนกริบตามที่เราต้องการเลยค่ะ หลังจากปาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเติมไข่มุกบุกนะคะ ตัวนี้เป็นไข่มุกบุกคีโต กินแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ กรึบๆเหมือนได้กินชานมไข่มุกบุกเลย หลังจากนั้นก็จะขาดไม่ได้ก็คือกราโนล่าข้าวโอ๊ตสูตรเจค่ะ ที่หมิวคิดสูตรเองไม่ใส่น้ำมันน้ำตาลเลยค่ะ แล้วก็ราดน้ำผึ้งไซรัป แค่นี้ก็จะได้โยเกิร์ตไข่มุกบุกแบบคลีนๆที่สำคัญกินแล้วอร่อย ไม่รู้สึกผิด กินแล้วก็ย่อยง่ายแถมมีโปรตีนสูงสามารถเปลี่ยนเป็นโยเกิร์ตปกติหรือว่าเป็นกรีกโยเกิร์ตก็ได้นะคะ ลองเอาเทคนิควิธีการนี้ไปทำทานกัน แล้วทุกคนจะรู้ว่าไข่มุกบุกอยู่ในโยเกิร์ตเนี่ยอร่อยมากๆเลย ยิ่งกินคู่กับกราโนล่ายิ่งอิ่มนาน หมิวอยากให้ทุกคนลองเปลี่ยนสักมื้อเป็นเมนูคลีนๆเพื่อสุขภาพ แล้วสุขภาพของทุกคนจะแข็งแรงขึ้น โดยที่เราไม่ต้องอดไม่ต้องเครียด เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ